สบายดียามแลงทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณห้าโมงกับสิบเอ็ดนาที เกี่ยวข้าวแลงพี่น้องมื้อนี้ ป้าโทรศัพท์ไปอยู่สุดหน้าสุดนี้ เฮาเกี่ยวทั้งพุ่นพุ่น หลานสองคนกับเจจิก ปิดหน้าลงหวยได้อยู่หวยได้นั่นนะ ค่ำเลยพี่น้อง ค่ำแล้วบรรยากาศยามแลง มันศุกร์วันนี้วันที่แปด อ้าโธ่ หลานเพิ่นเกี่ยวเหียยาอยู่แถวนี้ งูจักงูหยัง อืม สีลายลายอันลาย ทำนิ้วก้อยนี่แหละ ลายอัน คือไวแท้วะ งูกันตาวแบบงูกันตาวนั่น เป็นสามเหลี่ยม งูมันหามันออกมากินเขียดพี่น้อง ค่ำเลยวันศีลน่ะงูออกได้ ค่ำแล้วพี่น้องมืดกล้องมันบ่บ่หุ่ง พอก็พอ ต่ออีกพี่น้องพี่น้องมื้ออื่นมื้ออื่นต่ออีกยังครึ่งให้มันล่มกว่าพู ยังสองโตอยู่พู
อื่นมาต่อ
แม่น ปวดแขนจับเกี่ยวลาย สูไปได้สู คืน
โอ้ยลินเกมบ่ได้นะบ่ บ่ได้นาได้ล้างยังเลยบ้าน
เกี่ยวข้าวล่มละเมื่อยพี่น้องจนหัว หัวเข่าสิลอย ผ่อนเข่า
ชอบ อย่างเที่ยวคุณเที่ยวลง
ปาดป่าหญ้าคือมาหกได้สิขึ้นได้บัดนี้ แค่แม่นมีควายคือแต่เก่านี่พี่น้องจำสิอิ่มผูกกินหญ้าอยู่คันนา ควายก็มีหลายแบบ <laughs> ควายนี่มีสองแบบพี่น้องเอ้ยควาย <laughs> ควายอันหนึ่งไปอยู่นำคน ควายหนึ่งไปกินหญ้า อันนี้ก็ล่มอีกบ่
อืม
<laughs> พอไปว่าก็อยากหัวเด้ หัวซ้ำคำหัวซ้ำถูกซ้ำยากซะดอก อิ๊ว คอยย่างน้ำปักพี่น้องน้ำมันหญ้าหยุบน้ำปัก ทูเจ้าให้แล้วว่านั่นน่ะ เจ้าให้แล้วบ่ดอนนั่นน่ะ เออเอาแล้วทั้งนั้นยังพอดยังอีกพอดหนึ่ง หญ้าหางมาจอกพี่น้อง ลืมจับกล้องก็เงียงหน้าเงียงหลัง กินน้ำได้ละยืงท้องอ๋อแล้วมันได้ก็บ่ฮู้ ลมหนาวมาเลยพี่น้องวิววิวมาแล้ว ทั้งหน้าทั้งตาหน้าแนมกล้องทั้งตีนหน้าย่าง ก็จังมื้อเช้านี่ไปเตะหินพี่น้องเอ้ยเจ็บกระโด มันก็ล้มเข้าๆนะให้นี่นะล้มเข้าๆเพราะว่า เข้าล้มล้มล้ม โอ้ยอยากกินหมกมันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินหมกมันห้านาทีเด้อยากกินหมกมันห้านาทีคือสิแซ่บ นางสิขุดเอามันมาหมกกินบ่ ไผมีเสียมชูขุดมันก็อยากหมกเด้ ย่างเลือกหน้าเลือกหลังพี่น้อง เมื่อย <laughs> เมื่อยธรรมดาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะล่ะ พาพี่น้องมาส่องเบิ่งตะพังห้วยพี่น้อง อ๋อเพิ่นปลูกหมากผักผัวยายจิกปลูกหมากข้าวโพด ตะกี้แต่ก่อนตะพังตรงนั้นนะตรงบ่อนโค้งๆนั่นนะ มีมีพวก ผู้บ่าวมามาโดดมาโตนพี่น้องมากระโดดน้ำหั้นนะ <coughs> น้ำขึ้นสันสาน้ำขึ้นมากระโดด ท่วมท่วม ป้าเพิ่นก็ปลูกหลายจ้ะ มากระโพดงามเลยเด้พี่น้อง บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ห้องพี่น้อง ห้วยใหญ่ๆเลย ห้วยบง กำลังกลับบ้านกลับตาวผู้ เจ๊จิกเมื่อละบ่ อ่ะพวกนี้เกี่ยวเขาแล้วหรือพวกน้อยที่น้อยสองตัวนี่ เขาว่ากกอันนี้ดีนี่ว่าประเทศนั้น เอาไปปั่นนี่ก็เบียร์เอาไปลงเบิ่งก่อนเด้อ คือจะเอาได้ปะ ได้กำหนึ่งอ้าวกล้องครับคือ เขาว่าไปนั่นไปปั่นจากน้ำเบียร์กินแล้วนิ่วออกว่าซั่นซา กองเขาพี่น้องคนมาเมื่อวานนี่แหละ กองที่สองได้นี่นะงวดเป็นงวดสุดท้าย กองเขาใหญ่ กองที่สองยังบ่ได้ปั่น ปั่นแล้วปั่นไปแล้วนะแปดสิบห้า โมเมนต์เก้าสิบบ่ปั่นไปแล้วนะเฮา
เก้า เก้าเก้าสิบสาม
เก้าสิบสามเฮาเกี่ยวให้ที่ให้ตัวทำอิฐสองให้เด้เก้าสิบสาม เกี่ยวไปแล้วเก้าสิบสามสอบยังเหลืออีกยังบ่ได้ปั่นพี่น้องนี่เลย กับให้ผู้ผู้ผู้แต่ผู้กับแม่น ก็สิว่าร้อย ยังปุ๊บยังแช่ๆอยู่นะ
เอาเจ็บกระดูกก่อน
เจ็บไปเลยเจ็บ
เจ็บกระดูกก็ดิ
เจ็บมันเจ็บห้าวท้องเขาดึงลาย
เจ็บแก้มกด หางเครื่อง
โอ้โห
หางเครื่องกระบบปาน
จะคืออัน
หมอนี่เด้อนี่
จะคือยนต์จะคือเครื่องบินมามาบินแล้วมันล้มนะเฮ้ย
หมอนี่ตินี่
ล้มแล้วผมว่าพันเขาอีก
อีตึงอยู่บ่นี่
อืมมือเขามาเมื่อยังบ่ได้ล้มเนาะจิ
ยัง อะพุอยู่ภูก็บะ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 
<laughs> ล้มเต็งกันเบิดแล้วเมาเหล้าแล้ว
เพื่อเพื่อเพื่อได้เกี่ยวเจ้าว่าเบิดแล้ว
แม่น ห้องบ่แก่ซ้ำ มันล้มพี่น้อง มันก็เกี่ยวยากแล้วบัดนี้เนาะ เกี่ยวยากเลยนางล้มเลย
สมมุติเกี่ยวมื้ออื่น มันจันทร์มันคานก็ได้เกี่ยวแล้ว
อันนี้
อืม
แล้วตัวเทิงน่ะก็ลงมาเกี่ยวเลยแหละ
ยืม อืม
มันล้มพี่น้องมือน่ะยังบ่ได้ล้มใดเพราะว่ามันล้ม
กกกะเหล้ากะล่มเห็นบ่
อืมผู้ล้มเนาะพวกกัน
รีบมาจากนี้
จังซี่ละเขางามเนาะมันก็ล้มแล้วมันสูงเพราะนั้นมันสูงเลยพี่น้องสูงจนเพียงอันเพียงคิ้วเฮานาตาลีคนสูงนะเนาะ
เอานะ
สูงเพียงหน้าผากพอแหละ มันก็ล้ม มันล้มเนี่ยมันสูงจิก
เด็กทุกข์แล้วบ่จ๊ะ อืม บ่
ทุกบ่ กำลังเหิม
เออยัง ยังเป็นอนมอยู่ ตัวนี้เอานั่นไม่เท่า
มัน มันดอกมันเป็นอย่างไรมันมันมันติดเชื้อ
เว้นเว้นบ่ได้แล้วดำๆ
มันบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ
อืมเอาเพื่อเอาคนแล้วก็พอดีเกี่ยวเนาะ
ผู้ที่เมาได้จิกนี่แม่นบ่
อืม
ถ้าไปขมเมานะรีบกระดำดำคุณยามาคับเด้อก็เกี่ยวเขาแล้ว ตั้งนั้นก็ค้นเขาคนละทงพี่น้องผู้ก็ทึกอยู่ เขาเจ้าคน ยังแมลง สิแม่นเขาเจ้ามีคนมาซอยเขาเจ้า บรรยากาศยามแลงพี่น้องอยู่บ้านอยู่นาเฮา ไปแล้วคลิปหน้าสบายดีคลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆที่เบิ่งที่ชมนะตลอดมาพี่น้อง